คุณมีแรงบันดาลใจที่อยากทำให้หุ่นดีไหมครับ เคยนั่งเล่น Facebook หรือ IG ส่องรูปคนหุ่นดีแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะมีหุ่นแบบนี้ให้ได้ ทำแบบนี้ไปทุกๆวัน บอกกับตัวเองทุกวัน เสพมุมดีๆของไอดอลของเราทุกวัน ผ่านไป1ปี หันมองหุ่นตัวเองก็ยังคงเป็นแบบเดิม คนส่วนใหญ่ที่อยากหุ่นดีนะครับ มักจะมีไอดอลเป็นของตัวเอง ซึ่งคนที่เป็นไอดอลส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผ่านศึกมาเยอะมากครับ เขาต้องสู้กับตัวเองมาเยอะมาก กว่าจะมีหุ่นดีให้คุณได้ชื่นชม ต้องสู้กับตัวเองเพื่อหารูปแบบการออกกำลังกายที่ตัวเองชื่นชอบ ต้องฝึกตัวเองให้มีวินัยในการออกกำลังกาย ต้องห้ามใจตัวเองไม่ให้กินของตามใจปากเยอะเกินความจำเป็น กว่าที่จะมีหุ่นดีแบบนี้ได้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ แต่เวลาที่คุณเสพสื่อโซเชียลต่างๆของเขา ก็มักจะมีแต่มุมดีๆ มีความสุขให้คุณได้เห็น เช่น โพสต์รูปเท่ๆ โชว์ซิกแพคอยู่ในยิม หลังจากนั้นก็ไปกินอาหารอร่อยจานโปรดที่ให้พลังงานสูงมาก ที่คนลดน้ำหนักต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่ากินแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วคุณก็ไปกินแบบเขาหน้าตาเฉย ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้มีหุ่นดีแบบเขาเลย ถ้าถามว่าทำไมไอดอลหุ่นดีถึงใช้ชีวิตดีได้ ก็เพราะว่าเขาเลือกโพสต์แต่ในมุมที่เขารู้สึกว่ามีความสุขไงครับ น้อยคนมากครับที่จะโพสต์กิจกรรมตัวเองในมุมลำบาก น้อยคนมากที่จะโพสต์ความรู้สึกของตัวเอง สีหน้าของตัวเอง เวลายกเวทหนักๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว น้อยคนมากที่จะโพสต์คลิปตอนที่ตัวเองยังทะเลาะกับตัวเองเลยว่าเช้านี้ฉันจะออกไปวิ่งดีไหม น้อยคนมากที่จะโพสต์ตัวเองนั่งกินอาหารคลีนทุกมื้อเป็นสัปดาห์ เพื่อแลกอาหารจานโปรดสักหนึ่งมื้อที่ตัวเองอยากกิน การมีไอดอลที่อยากทำให้คุณหุ่นดีไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่คุณต้องเสพให้ลึกไปถึงในมุมลำบากของเขา ว่าเขาทำยังไงบ้าง เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ถ้าเป็นดาราก็จะง่ายหน่อย เพราะคุณอาจจะหาบทสัมภาษณ์ของเขาได้ไม่ยาก หรือถ้าเป็นคนธรรมดาที่มีหุ่นดีที่คุณชอบ คุณก็อาจจะทัก inbox ไปถามเขาว่าทำยังไงถึงเป็นแบบนี้ได้ ถึงมีหุ่นแบบนี้ได้ เสพให้ลึกไปถึงในมุมลำบาก เส้นทางสู่ความสำเร็จของเขา แล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง เราไม่ต้องทำแบบเขาเป๊ะๆก็ได้ครับ เราต้องสร้างเส้นทางของเราเอง ที่เราสามารถทำได้ทุกวัน ทำได้เป็นประจำ ไม่ฝืนตัวเอง ทำไปอย่างมีความสุข ทำตัวเองให้ดูดีในแบบของคุณเองครับ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม Health Me Fit ของเราด้วยนะครับ